หนู พี่ปลาคนลับแลไปกระเป๋าอ่ะ
ที่นี่น้ำตกแม่พูล อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ในตำบลแม่พูล เป็นแหล่งต้นน้ำของคลองแม่พูล
แต่ก็ได้สร้างความเสียหายให้กับผู้อยู่อาศัยที่นี่เมื่อปี สี่เก้า
อืม ใช่ เมื่อ ฝนตกโคลนถล่มบ้านเรือนเสียหาย ไปน่าจะทั้งตำบลเลยแหละ เมื่อประมาณปี ปีห้าสองเหรอห้า
สี่เก้า
ไม่ใช่หมายถึงว่าหลังจากนั้นน่ะที่เรามา
อืม เรามาปีห้าศูนย์
ปีห้าศูนย์อืมนั่นแหละยังเห็นสภาพที่บ้านที่ถูกโคลนถล่ม พังยับเยินแต่ว่าปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สภาพเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วก็ชาวบ้านก็ ทำสวนทุเรียนตอนนี้กำลังโปรโมทมากหลินหลงลับแล โลนึง ประมาณถ้าซื้อในพื้นที่เนี่ยประมาณร้อยห้าสิบสองร้อยต่อกิโลลูกหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยบาท แต่เห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าไปขายในกรุงเทพลูกเป็นพัน